ดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เบิ่งคลิปนี้แล้วข้อยเหลือใจพี่น้อง ข้อยเหลือใจ มึงใหญ่มาได้จั่งใด มึงรอดพ้นตีนคนอื่นเขามาได้ยังไง อันซาเด็กน้อยมันเล่นกันแล้วมันถลอกแหน่น้อยๆ นี่ มันสิเป็นสิตายจนถึงขั้นต้องถีบลูกคนอื่นเขา ตีลูกคนอื่นเขา เห็นเขามากับแม่บ่ หันเขามากับพ่อ คือสิใส่กันคนละหมัดนัวอยู่พี่น้องเอ้ย เว้าไปแล้วก็ได้ ฮักลูกเป็นแต่เจ้าของ ตาหน่ายคักอีหลี ข้อยมีความรู้สึกว่าเวลาเด็กน้อยเฮ็ดผิดอะ ตักเตือนก็พอแล้ว บ่จำเป็นที่จะต้อง โอ้โห ทำร้ายร่างกายรุนแรงอิหยังขนาดนั้น แล้วจั่งซี้นี่คือบ่เอาลูกไว้บนหิ้งเลย สิเอามาโรงเรียนหาสิแตกหยัง สิเอามารวมกับหมู่เฮ็ดหยัง สอนเอง ดูแลเองอยู่เฮือนซะ บ่ต้องเอาออกมาดอก เพราะว่าบางทีอะ อุบัติเหตุการเล่นของเด็กน้อยนี่มันมีทุกที่แหละ อย่างลูกข้อยเมื่อคืนเนี่ย ไปเล่นอันรถไฟเหาะเนาะพี่น้อง แล้วเวลาตอนที่เขาเอาเข้าจอดเนี่ย มันเบรกแล้วหัวทิ่ม แข้วนี่ขบลงไปอยู่ปากพี้ สองซี่ เลือดวานออกเลยเด้พี่น้อง แต่ข้อยก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นอุบัติเหตุ เขาบ่ได้จงใจหรือเขาบ่ได้ต้องการให้มันเกิดขึ้นหรอก ซึ่งเฮาก็ต้องมีเหตุมีผลกันบ้าง บ่แม่นว่า โอ้โห อิหยังก็สิไปโวยวอกโวยวาย ทำร้ายร่างกายผู้นั้นผู้นี้ หรือว่าอันนั้นอันนี้ มันก็เกินไปอยู่เด้พี่น้อง ข้อยว่ามันเกินไป ข้อยเว้าก็เว้าเรื่องกรณีแบบเนี้ย ผู้ปกครองสมควรเอาเรื่องเอาราวให้ถึงที่สุด บ่สมควรปล่อยหรือยินยอม ต่อให้ลูกของเฮาจะไปเล่นลูกของเขาจนถลอก เฮาก็คือสอนลูกของเฮา ดุลูกของเฮา ตีลูกของเฮา แต่บ่แม่นให้เขามาถีบมายันมาตีลูกเฮาในลักษณะแบบนี้ ข้อยเว้าอีหลี ต่อให้ข้อยเป็นแม่ญิง ถ้าเป็นข้อยนะ กระโดดล่ำกอดคอตีเข่ากันเลยแหละ บ่ยอม ยอมบ่ได้ ลูกกูนี่ที่หนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย อย่างเช่นเด็กน้อยเขาเล่นกัน มันแล่นเล่นอยู่นำหนทางเนาะพี่น้อง อย่างที่ข้อยเคยเห็น แล้วซุกทางหลัง ลูกข้อยถลอก ข้อยก็บ่ได้ไปว่าหยัง ข้อยบ่ได้ไปตีเด็กน้อย ข้อยก็ว่า หนู เล่นเบาๆ หน่อยลูก เห็นไหมนี่เพื่อน จั่งซั้นจั่งซี้ เฮาก็ไปบอก เขาก็เข้าใจ บางทีเด็กน้อยเขาก็เหมือนผ้าขาวแหละ แต่หั้นเด็กบางคนยังมีพฤติกรรมก้าวร้าว เฮาก็ต้องบอกผู้ปกครองเขา บ่แม่นไปนั่งไปตีลูกเขาแบบนี้ เฮาบ่ได้มี เขาเอิ้นว่าบ่มีสิทธิ์น่ะ สำหรับในมุมมองของข้อย ข้อยมองว่าบ่มีสิทธิ์ไปแตะต้องลูกคนอื่นเขา มีสิทธิ์ที่จะไปบอกไปเตือน ถ้าสมมุติลูกคนอื่นเขาล้ำเส้นเฮา แต่ว่าบ่มีสิทธิ์สิไปลงมือทำร้ายลูกของคนอื่นเขา บ่ว่าสิกรณีใดๆ อันนี้คือในมุมมองของข้อย ยกเว้นว่ามันสิใหญ่แล้ว มันสิอันนี้แล้ว อันนี้เด็กน้อยตัวน้อยๆ หนึ่ง จิตใจเจ้าเฮ็ดนำอิหยัง ข้อยละนาย ข้อยเห็นคลิปแล้วข้อยก็อดสูนแทนผู้เป็นแม่ของเด็กน้อยนั่นบ่ได้ แล้วลูกถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตาแบบนั้นนะ จิตใจคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่บาดเจ็บหนักกว่านั้นอีก อุบัติเหตุถลอกปอกเปิกกับเด็กน้อยมันมีปกติ อย่างลูกข้อยที่ผ่านมาที่ว่า ที่น้องบอกนะ แต่ที่เห็นเป็นแผลก็คือคางแตก เย็บสองเข็ม ก็คือดันกันลงจากสไลเดอร์นั่นล่ะ บัดนี้ทางนี้เอาหน้าจิ้มลงก็คางแตก ครูก็มาเอิ้นให้ไปเย็บ ก็บอกว่าอุบัติเหตุ แต่ตามที่ลูกบอก ลูกบอกว่าหมู่ซุก หมู่ผลักอยู่ข้างหลัง ก็เลยตกลงมาแล้วก็คางแตก แต่ทางเฮาก็บ่ได้คิดว่าจะต้องไปเอาเรื่องเอาราวอิหยัง คิดแต่ว่า ธรรมดาแหละ เด็กน้อยมันอยู่นำกันนำหมู่หลาย บางทีการคิดเขาก็อาจสิคิดว่าเขา เฮ้ย บอกให้หมู่ฟ้าวไปหน่อยๆ แต่บังเอิญมันเกิดเหตุ และหลังจากนั้นก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังกัน หรือแม้กระทั่งผู้ปกครองลางคนมาบอกเฮา บอกคุณครูว่า ลูกเฮาเนี่ยไปตีลูกเขา เฮาก็ต้องมานั่งสอบสวนลูกเฮาว่า เป็นหยังคือไปเฮ็ดลูกเขา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น แล้วก็สอน สุดท้ายเขาดีกัน เขาก็เล่นนำกันคือเก่า เด็กน้อยเขาบ่ค่อยมีปัญหาหรอก ส่วนมากสิมีปัญหาคือที่ผู้ปกครอง หรือว่าเขาบ่สมัครใจเล่นนำกัน เขาบ่เล่นนำกันก็แล้วแต่เขาเลย แต่เฮานี่ก็คือโตของเฮา ถ้าลูกเฮาผิด เฮาก็ต้องสอนลูกเฮา ให้ลูกเฮานี่ขอโทษเขา นู่นนี่นั่น ฮู้ว่าผิด ฮู้ว่าถูก หรือแม้ถ้าลูกเฮามีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว เฮาก็จำเป็นต้องให้บทลงโทษกับลูกเฮา แต่บ่ได้หมายความว่าเฮาสิไปตีลูกคนอื่นเขา อย่างที่ข้อยเห็นว่า ลูกข้อยถูกเด็กน้อยรุ่นเดียวกันเตะ ข้อยก็บ่ได้แบบว่านี่ แล้วอย่างมากข้อยก็แค่จับเด็กน้อยนี่ออกจากลูกข้อย แล้วข้อยบอกว่า เฮ็ดแบบนี้บ่ได้นะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะหนู ถ้าหนูทำแบบนี้จั่งซั้นจั่งซี้ คือแบบว่าเว้าเขา บอกเขา หลังจากนั้นเขาก็ขอโทษ เขาก็ดีกันเอง หรือบางทีเด็กน้อยมันเล่นกัน มันบ่ฮู้ว่ามันเฮ็ดรุนแรงไป แต่เฮาเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เฮาสามารถบอก สามารถเตือนเด็กน้อยได้ บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดรุนแรงขนาดนั้น เขาว่าผู้ใหญ่นี่มีวุฒิภาวะแล้ว เด็กน้อยยังบ่ทันมีวุฒิภาวะ อันนี้เบิ่งจากวิดีโอแล้ว ผู้ใหญ่น่ะบ่มีวุฒิภาวะยิ่งกว่าเด็กน้อยอีก เอาอารมณ์เป็นใหญ่ คิดว่าเจ้าของนี่มีกำลัง มีร่างกายที่มากกว่า แต่มันบ่มีมันสมอง ถ้าในมุมของข้อยมันบ่มีมันสมอง ปกป้องลูกอะมันแม่นอยู่ แต่ไปตีลูกผู้อื่นแบบนั้นมันไม่ได้ เนาะ